ทุเรียน
สวัสดีครับ ที่นี่บ้านโนนสะอาดตำบลท่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตทุเรียน ทุเรียนเล็ก 10 เดือนผ่านไปครับ อันนี้เอาต้นเล็กมาปลูก ต้นนี้ต้นที่สอง ต้นที่สองของแถวแรก ต้นนี้สวยงามที่สุดครับ ต้นนี้ก็จะติดคอกวัวตรงนี้ ยังไม่ตาย สมบูรณ์แข็งแรง
เพียงอก ความสูงระดับอกนะ
นั้นคอกวัว ดูต้นที่สามครับ ต้นสามก็สวยงาม
ถ่ายยาวไปใช่ไหม มีกล้วยยาวอยู่แล้ว
10 เดือนผ่านไปครับ ถือว่าโอเค ทุเรียน บ้านโนนสะอาด การให้น้ำก็จะให้น้ำทุกวัน
ปุ๋ยเดือนละครั้ง
ปุ๋ยเดือนละครั้ง อินทรีย์เคมี ลองถ่ายคลิปตา ถ่ายคลิปทุเรียน ถ่ายคลิปทุเรียนอยู่ <laughs> ครับ